ถ่ายมานี่นะประมาณ20,000รูปแล้วได้อยู่ประมาณ20ก็ไม่ถึง ได้ประมาณ
นี่ครับหน้าสดของน้องไอซ์นะนี่ฮะนี่ครับทุกคน น้องไอซ์ไอซ์ยิ้มเลยไอซ์ยิ้มยิ้มหน่อยเออยิ้มยิ้มอีกยิ้ม ยิ้ม
ไอโซ
นี่ครับวันนี้ใส่ชุดสีฟ้านะครับชุดนี้สวยสวย
สีฟ้า
สีอะไร สีอะไร
สีอะไร
ว้า
อันนี้ใครดีไซน์
พ่อฮักตัดให้
พ่อฮักตัดให้
ถ่ายรูปให้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะเฉลยหมดเลย
เขาไม่ถ่ายให้หรอกเรามันเก่าแล้วใช่สีเรามันเก่าแล้ว
เศร้าเศร้าเศร้า
เราไม่ใช่คนใหม่
พ่อชื่ออะไรนะ
ทุกวันนี้โฟลเดอร์ไปดูเลยนะโฟลเดอร์ในงานพี่อ่ะมีแต่รูปฮักแพงฮักแพงฮักแพงเดียว
ก็อยู่ในโฟลเดอร์ไงไม่ได้ส่งให้เรา
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวจะอีกหน่อยก็ลบทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่เขาลบแล้วหรอ
ลบแล้ว ไอ้ดูปากพี่
เตรียมตัวจัดอีก2 วันสุดท้ายร้องไห้หนึ่งเลยแล้วแต่ไว้อะไรเนาะแต่เซอร์ไพรส์อะไรต้องเล่นเราแน่ๆเลย ไม่หวังระวังตัวด้วยไม่มีเซอร์ไพรส์ค่ะแค่ปกติทั่วไป พูดโน่นน่ากลัวเลย
แค่มีเวลาให้อีกแค่2 วันสุดท้าย
มีโชว์ใหม่ใช่ไหม
โชว์ใหม่แล้วฉันจะกลับบ้านไปทำงานค่ะ
อ้าวเหรอ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฝากไปด้วยนะครับทุกคน สาวน้อยลำเพลินโชว์ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับ มีนางเอกสวยๆแหล่ๆอย่างนี้นะฮะนี่
นี่ค่ะนางเอก
นี่นางเอกค่ะ
นี่นางโจ๊ก
นางโจ๊กอะไรนางเอกค่ะ
เอาขอหนึ่งกรอนหนึ่งกรอน
มันก็อะไรไม่ใช่ประตู
ฉันว่าฉันจะออกไปแล้วเนี่ยฉันหมั่นไส้เธอไอ้
เชิญค่ะ
พูดแบบนี้เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเอามาอะไรมาก่อน ซ้อมมาแล้ว นี่ฮะเจ้าภาพมารอเซ็น
ผมก็มาจองคิวกับต่อไว้แน่ๆค่ะจองคิวอะไรอยู่ค่ะเดี๋ยวนะคำถามไม่เดี๋ยวบอสบ่มีแล้ว อ๋อถามเก้าหนึ่งวันที่เท่าไหร่ก่อนนะคะ3
ผมว่าจะไม่เข้าไปแล้วนะผมหมั่นไส้คนบางคนนะฮะผมหมั่นไส้เสื้อขาว
ดูอะไรนี่1 2 3นี่ไหนเร็วๆนี่
เว้ยเหมือนกันเลย
ไหนเดี๋ยวเขาดูหน่อย
สวยมาก
ว้าวแล้วถ่ายรูปคู่กันดิถ่ายรูปคู่กัน ถ่ายรูปคู่กันดิ
วันนี้ใช่ไหม
ถ่ายรูปคู่กันเลย
ไฮดรอลิกไหม
โชว์นิ้วโชว์นิ้วโชว์นี้โชว์อย่างงี้โชว์อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
อันนี้เหมือนกัน
มือไม่นาคออกครับมือไม่นาค มือไม่นาค อันนี้1 2 3ยิ้ม1 2 3โอเค
น่ารักมากใครทำให้
ไอ้ พูดมากใช่ไหม
อ๋อ พี่ออสหนูก็มี เดี๋ยวพี่ไอซ์หนูเอาให้
ไม่รักหนูก็อย่าทำร้ายหนูเลย ไม่รักหนูก็อย่ามาทำร้ายหนูเลยพี่ออย
บ๊ายบาย
ขอร้อง
มาหาพี่ด้วย เดี๋ยวจะพา
ไม่รักก็อย่ามาทำร้ายขอร้องไปให้หนูตายเองเลย
ลำเพลินไปละ วันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษจินตราพูนลาภนะครับมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะฮะวันนี้ลำเรื่องอะไรยังไม่รู้ใช่ไหม อุลตร้าแมน วันนี้มีเซอร์ไพรส์ป่ะ
ต้องถ่ายรูปให้ก่อน
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ลำเรื่องป่ะ ยังไม่รู้
ถ้าวันนี้ลำจำปาสีต้นมีเซอร์ไพรส์แต่ว่า
พี่ ฟันธงนะ จำปาสีต้น
โอ้ยหนูยังไม่ได้เลย
แบ่งคอมเมนต์ยังพี่ลงคลิปแบบเป็นซีรีส์พี่ลงคลิปเป็นซีรีส์เลยลองดู
พี่เดียวค่ะ
ดู
ไหนดูเป็น
ดูเป็นซีรีส์นะ ต้องดูเริ่มต้นจากเป็นซีรีส์อะลองดูปกก่อน
อุ้ย
ดูเป็นซีรีส์
ขึ้นคนแรกเลยนี่เห็นไหมช่องนี้เริ่มเป็นสี
เห็นไหม ดูเป็นซีรีส์ดูเข้าไปในช่องอ่ะแล้วไปดูวิดีโอ
หาอาสมส่วนก่อนหนูอยากร้องเพลงนี้ อันไหน
เป็นไงเป็นซีรีส์ป่ะ
มื่อนี้24เป็นบอก
4 ตอนน่ะ
25
แสดงว่า26พี่ไอก็อยู่ โอ้ยนั่นเด้นั่น
นะแล้วคนต้องมาลุ้นกันนะวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์เปล่าถ้ามีเซอร์ไพรส์แบบ
ไม่เอายังไม่
เป็นอะไรแบบท้าทายมาก
เสร็จ26ตื่นเช้ามา27ก็เข้าบ้าน
น้องปทุมมาของพี่
เอาก็20
เมื่อวานนี้พี่นึกว่าพูดเล่นนะ
เสด็จพี่ไปเข้า เอ้ยอะไร
จริงๆเมื่อวานเนี้ยที่
ซ้ อมเป็นปทุมมาเหรอ
ปทุมมาตอนเด็ก ฉากแรก
เขาไปอยู่ในกล่องไปจนใหญ่ ขี่เงาอยู่ในกล่อง
เมื่อวานนี้ที่ถ่ายคลิปกันนึกว่าคุยกันเล่นๆเอ้าเรื่องจริงเหรอเนี่ยวะ เปล่าที่มันมาเล่นกับพี่
มีมากล้วนแอปเปิล
อ่ะต้องลุ้นกันนะฮะปทุมมาตอนเด็กนะฮะ ปทุมมาตอนเด็กนี้จะเป็นสาวแหล่นะฮะพอโตขึ้นมาจะสวยขาวหุ่นดีนะครับ ก็คือนางเอกออมแอมนะฮะ ปทุมมาตอนโต <laughs> เป็นไง ซีรีส์เปล่า ดูอยู่ไหมเนี่ย เน็ตช้าเหรอ มันมี4 ตอนนะ
โอ้ยพี่โอ๊ตไม่ตัดลงคลิปเดียวไปเลย
ไม่มันแยกเป็นตอนๆอ่ะ ลองดูดีๆระดับโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟงานขนาดนี้ละ
มีคอมเมนต์ว่าพี่ออสอย่าลืมถ่ายตอนขึ้นฉากให้ดูนะคะ
ไม่เห็นหรอกเขาไม่ถ่ายหรอก
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้พี่ออสก็ไม่มาวันก่อนพี่ออสก็ไม่มาวันหลังก็พี่ออสก็ไม่มา
ดูปากนะครับดูปาก
หนูอุตส่าห์รำแบบ ตั้งใจรำมากค่ะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าคืนนี้จะได้รำเรื่องอะไรนะครับ แต่ถ้าเรื่องจำปาสีต้นมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะฮะ เซอร์ไพรส์แน่นอนตอนนี้ก็เซ็นสัญญาอยู่นะฮะหลังห้างของเรานะครับ ว้าว มีคน สามีคนทำปลาร้าบองมาให้นะ
บ้า เอานางโอ้ยมาแจกตอนนี้ เอา บอเดอร์ยังงงอยู่ อันนี้ยาบอ
เดี๋ยวอย่างเขาเดียว
บอสมีเอาปลาร้าบองไหมมี FC มาให้ เนี่ย
เดี๋ยว
ยายเนี่ยย่าน้องอ๋อมที่ เด็กตีกลองนะครับปลาร้าบอง บอสจะกินเลยไหม บอสนี่
แม่น้ำแข็ง
อันนี้เรารออะไร3 ทุ่มกว่าแล้ว
เก้าอี้หาย
เอาเก้าอี้จะไปบอก
เอาไม่เป็นไรครับ
เขาเอาไปได้หันบอก
นี่อยู่นี่ เอาไปสลับให้ซ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีที่นั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิ้มหน่อย
โอเคคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ
ได้อุ้ย